อัจฉริยะร้อง DSI เอาผิดสสพลังประชารัฐโยงเว็บฟอกเงินพนันออนไลน์ เวลา 11 นาฬิกาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางยื่นเอกสารต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับนายชนนพัฒน์นาคซัวสสสงขลาเขต 4พรรคพลังประชารัฐกับพวก ข้อหาฟอกเงินในคดีพิเศษ 5/2566 ที่เป็นคดีมูลฐานฟอกเงินโดยมีนายทชินยศศิรสกุลเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการพิเศษเป็นผู้รับเรื่องแทน นายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้ตนนำหลักฐานเป็นเส้นทางการเงินของนายชนนพัฒน์ที่เกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์และร่วมกันฟอกเงิน ในคดีพิเศษ 5/2566 จากเว็บพนันออนไลน์และอื่นๆของนายกันชนกลิ้มจริยากุลสามีเจ้าของร้านอาหารหอยจ่าหอยจีกับพวกและนายพงศิริถาราชวงศ์ศึกหรือบอสตาลประธานสโมสรฟุตบอลลำพูเวอร์ริปเออร์ที่มีการโอนเงินจำนวน 90 ล้านบาทเพื่อขยายผลเอาผิดให้ดำเนินคดีฐานฟอกเงิน นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าข้อมูลเส้นทางการเงินดังกล่าวเริ่มต้นมาจากบัญชีม้าชบาเชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์โดยที่ผ่านมา DSI ดำเนินคดีกับนายกันชนกกับพวกไว้แล้วและนอกจากนี้ทางชุด PCTC ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จับนายพงศิริกับพวกในข้อหาเดียวกันแต่นายชนนพัฒน์ที่เกี่ยวข้องนิติสัมพันธ์ได้รับผลประโยชน์จากคดีความผิดฐานฟอกเงินดังนั้นวันนี้จึงยื่นหลักฐานให้ดำเนินคดีอาญานายชนนพัฒน์กับพวกในข้อหาฟอกเงินขยายผลมาจากคดีพิเศษ 5/2566 ที่เป็นคดีมูลฐานฟอกเงินเพิ่มเติมจนกว่าคดีถึงที่สุดเบื้องต้นทาง DSI รับเรื่องไว้เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานก่อนพิจารณาผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
วันนี้นะครับมา ร้องรักษาการอธิบดี DSI นะครับที่ยุทธนาไพดำ สืบเนื่องจากว่ามีคดีของ พิเศษ 5/2566 ที่มี กัญชนกนะครับกับพวกเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และโดนคดีฟอกเงินด้วยแล้วก็มีการ โอนเงินเกี่ยวพันกับชนพัฒน์นาคซั่วนะครับสสพรรคพลังประชารัฐนะก็มาร้องให้ทาง DSI เนี่ยดำเนินคดีกับชนพัฒน์นาคซั่วในข้อหาฟอกเงินนะครับร่วมกับกัญชนก
แต่ไปก่อนหน้านี้ทำไมคือเขารอดแล้วหรือยังไงพี่
พอดีทางดีเอสไอเนี่ยเขาไม่เห็นเส้นเงินเส้นนี้แต่เนื่องจากว่าเราได้มานะครับก็เลยนำมามอบให้เขาไปขยายผล
ชนพัฒน์
ในคดีฟอกเงิน
คนที่เขาเป็นใครอะชนพัฒน์
คนเขาเป็นสสพรรคพลังประชารัฐเขตหนึ่ง
อ๋อเคสหนึ่งที่
เขตสามเขตสามเขตหนึ่งไม่รู้แต่ว่าเป็นสสพรรคพลังประชารัฐของจังหวัดสงขลา
อ๋อสงขลาแล้วเขาเกี่ยวพันกับพวกบอสตาลอะไรที่
ก็เกี่ยวหมดเพราะว่ามีเส้นเงินอะไรถึงหมด ซึ่งวัดตางก็โดนข้อหาเว็บพนันออนไลน์แล้วฟอกเงิน
อ่ะเห็นบอสตาเขาโดนตำรวจ PCT ที่ตรงนั้นที่พี่
ใช่ก็เนี่ยเราก็ให้เขามาดูว่าเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันไหม
อ๋อแล้วมีการไปคุยกับตำรวจ PCT ไหมว่า
ก็
เรื่องนี้ด้วย
แจ้งไปที่ผบ.ตร.เรียบร้อย แต่เนี่ยมาให้กับทางดีเอสไอทำคดี
ไม่ได้ทำไม่ดี
อีกคดีหนึ่ง
นอกจากชนพัฒน์มีคนอื่นไหมพี่ที่เส้นเงิน
ก็มีแต่ว่าตอนนี้เราเน้นที่ชนพัฒน์เพราะหลักฐานเส้นเงินมันถึงชนพัฒน์คนเดียว